สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกและก็พี่น้องเกษตรกรทั่วไทยทั่วโลกนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาดู เรื่องราวของมัลเบอรี่ดำออสตุรกีนะครับซึ่งเป็นมัลเบอรี่ทานผลสดนะครับซึ่ง เป็นมัลเบอรี่ที่ มีลูกผลโตนะครับมีผลโต แนะนำสำหรับเพื่อนๆเกษตรกรนะครับถ้ามีพื้นที่ว่างนะครับมัลเบอรี่เนี่ย เป็นเป็นพืชที่ปลูกได้ทุกพื้นที่นะครับเกือบทุกสภาพดินเลยนะครับแล้วก็เป็นพืชที่ ทนต่อความแห้งแล้งแล้วก็ทนต่อ น้ำท่วมได้ระดับหนึ่งนะครับ ส่วนข้อดีของมัลเบอรี่เนี่ยคือ เขาจะมีลูกให้เราทาน ตั้งแต่เริ่มปลูกไปเลยนะครับนู่นแหละครับอายุก็ สิบปียี่สิบปีนั่นแหละครับปลูกครั้งเดียวจบเลยนะครับอายุนานยืนมากนะครับ แต่แล้วก็ขึ้นอยู่กับการตัดแต่งหรือว่าใครจะปล่อยให้ต้นใหญ่ๆเป็นร่มไปเลยก็ได้ครับลูกดกครับมัลเบอรี่นะครับ ทางสวนเราเนี่ย ได้ทำการขยายพันธุ์นะครับเพื่อที่จะปลูก ไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้จะพามาดู กิ่งตอนที่เราทำไว้นะครับวันนี้ก็ได้ออกรากเยอะแล้วจะพามาตัดนะฮะแล้วจะให้ดูว่า พอเราตัดปุ๊บไปปลูกปลูกปุ๊บเนี่ยมัลเบอรี่เนี่ย เราจะได้แบบไหนนะครับนี่คือกิ่งตอนที่เราตอนไว้ประมาณสัก สามสิบ สามสิบวันเศษๆนะครับมัลเบอรี่นี่ออกรากเร็วนะครับ แต่สายพันธุ์ดำออสตุรกีเนี่ยเป็นเป็นสายพันธุ์ที่แบบ เป็นพืชที่อยากจะหวงกิ่งพอสมควรนะครับ ซึ่ง จะทำการขยายพันธุ์โดยวิธีปักชำก็ได้แต่ว่าโอกาสรอดเนี่ยจะน้อยฮะไม่เหมือนวิธีการตอนถ้าการตอนเนี่ย จะได้ผล เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับการตอนเนี่ยแล้วก็ใช้เวลาแค่ มัลเบอรี่เนี่ยยี่สิบกว่าวันก็เห็นรากแล้วนะฮะแต่ว่าเราจะรอ กิ่งในที่เขาสมบูรณ์เขาจะก็จะได้ตัดเร็วนะครับ เนี่ยวันนี้จะได้ตัดแล้วนะครับนี่ แล้วมัลเบอรี่นะครับ เราตอนปุ๊บในทางสวนของเราจะตอนต้นสั้นๆอย่างนี้นะครับเพื่อที่จะให้ทรงพุ่มเตี้ย เพราะว่า ทางสวนของเราเนี่ย มีคนแค่คนเดียวฉะนั้นเราจะ ใช้วิธีการตัดแต่งให้เกิดผลเก็บผลง่ายนะครับอย่างมากต้นหนึ่งเราก็จะไม่ให้สูงเกินประมาณหน้าอกเนี่ย ให้เก็บง่ายนะครับ เด็กๆก็เก็บได้นะครับ เราก็เลยจะต้องทำการตัดแต่งทรงพุ่ม เพื่อที่จะบังคับให้เนี่ยพุ่มนี้เตี้ยแล้วก็ได้ผลเยอะได้กิ่งเยอะนะครับ ส่วนข้อดีของมัลเบอรี่เนี่ยนะครับคือถ้าแต่งตัดแต่งปุ๊บนะครับอย่างเราตอนกิ่งนี้นะครับเนี่ยเราตอนกิ่งแล้วเราตัดตัดปลายออกเพื่อที่จะบังคับให้ทรงพุ่มเตี้ย มัลเบอรี่เนี่ยครับ พอแตกยอดใหม่ปุ๊บเนี่ยจะมีลูกออกมาด้วยเลยนะฮะ เป็นผลไม้ชนิดเดียวที่ ออกลูกมาเลยนะครับแล้วก็ไม่มีดอกนะครับ แล้วข้อดีคือ เห็นเห็นกี่ลูก ออกลูกมาเท่าไหร่ก็ได้กินเท่านั้นนะครับคือไม่มีร่วงนะครับมัลเบอรี่เนี่ย คือ ขั้วนี้จะเหนียวมากเลยดำออสตุรกีนี่นะครับและเป็นเป็นผลอ่าเป็นมัลเบอรี่ที่ได้ผลโตลูกใหญ่นะครับ แต่ว่าต้องในอายุก่อนได้ขวบก่อน ซึ่งตอนนี้เราจะทำการ ตัดแต่งไปเรื่อยๆเอาทรงพุ่มนะครับ แต่ว่าในกรณีที่ตัดแต่งของเราเนี่ยแทนที่เราจะตัดตัดทิ้งเนี่ยเราก็ตอนออกนะฮะเพื่อจะไปขยายพันธุ์ปลูก แล้วก็ทำการอัด อัดอินทรีย์วัตถุในบริเวณทรงพุ่มเนี่ยให้เยอะๆเยอะๆนะครับ พอต้นเขาแข็งแรงปุ๊บโตปุ๊บเนี่ยกิ่งตรงนี้กลายเป็นสีน้ำตาลเข้มเราก็จะทำการตัด ตัด ตัดเพื่อที่จะเอาลูกกับทีเนี้ย นะฮะ พอตัดปุ๊บเขาแตกยอดปุ๊บนะครับเขาก็จะออกลูกเลยเราก็เก็บกินอย่างเดียวนะครับเป็นวิธีที่ง่าย โดยไม่ต้องลงทุนอะไรมากมายนะครับปุ๋ยไม่ต้องยาไม่ต้อง ฮอร์โมนไม่ต้องใช้น้ำหมักปลาเราอย่างเดียวนะครับแล้วก็ เศษไม้ใบหญ้าหญ้าที่เราตัดมาเนี่ยเราก็มาโปะโปะโปะเอาจุลินทรีย์ราดเข้าไปนะครับนี่ นะครับเศษไม้ใบหญ้าโปะเข้าไป คือ สร้างอาหารให้เขานะครับให้ธรรมชาติดูแลธรรมชาติ พอ เอาหญ้าโปะปุ๊บจุลินทรีย์เข้าทำงานปุ๊บไส้เดือนก็มา เสร็จแล้วก็จะเกิดกระบวนการอาหารเกิดขึ้น เอ็น พี เค เกิดขึ้น เพื่อนนี่ก็จะ ได้อาหารก็จะเติบโตนะครับเราไม่จำเป็นต้องไปใช้ปุ๋ยเคมีนะครับ เดี๋ยวตัดก่อน ครับนี่คือ กิ่งนะครับ ดูนะครับ รากเยอะมากเลยอ่าฮะ ตัวนี้เราก็จะไปใส่ถุงชำ ชำไว้สักประมาณสัก สิบห้าวันยี่สิบวันพอรู้ว่ารอดตายแล้วก็เราก็จะเอาลงปลูกนะครับจะขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆนะครับ นี่ก็เขาจะขึ้นต้นขึ้นมา เราจะไว้ต้นหนึ่งเนี่ย ประมาณสักให้ได้สัก สิบกิ่งนะครับเนี่ยสิบกิ่งสิบกิ่งแม่นะครับเพื่อที่จะ เอาลูก พอได้กิ่งครบสิบกิ่งแล้วปุ๊บเราก็จะไว้ไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะ กิ่งนี้จะแก่จนกว่าอาหารจะครบนะครับได้ได้อายุปุ๊บเราก็จะตัดเอาลูกนะครับ คือมัลเบอรี่เนี่ย เขาจะมีลูก ตลอดปีตลอดชาติเลยคือเราตัดเวียนนะตัดปุ๊บเขาก็จะออกปั๊บนะครับตัดกิ่งไหนก็ออกกิ่งนั้นแหละครับลูก อันไหนรากยังไม่เยอะเราก็จะยังไม่ตัดนะครับ นะครับ ทางสวนของเราจะตอนแบบนี้นะครับจะไม่ทำต้นสูงๆเป็นเป็นเม็ดๆเหมือนเหมือนที่อื่นนะครับ เพราะว่าเราต้องการที่จะได้ทรงพุ่มที่เตี้ย นะครับ นะครับพอตัดแล้วปุ๊บเนี่ย เราก็จะไปปักชำแล้วก็ตามตานี่ก็จะเกิดขึ้นใหม่นะฮะ คือตัดบังคับสักสองเที่ยวสามเที่ยวนี่ก็สามารถที่จะไว้ลูกได้แล้วนะครับ เพื่อนๆสมาชิกครับ นี่คือต้นที่เรา ทำการ ตัดแต่งกิ่งจนครบจนพอใจแล้วนะครับทีนี้เราก็จะ เลี้ยงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับจนกว่าต้นเนี้ยเนี่ยลำต้นพวกเนี้ยจะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะครับ เป็นสีน้ำตาลเข้มปุ๊บเราก็จะ ความสูงจากพื้นเนี่ยประมาณเมตรหนึ่ง เราก็จะทำการตัดนะครับ พอตัดปุ๊บเนี่ยกิ่งที่แตกออกใหม่ตามตามข้อพวกเนี้ยทุกข้อที่แตกกิ่งออกมาเนี่ยเขาจะมีมีลูกออกมาพร้อมเลยครับ นั่นหมายถึงกิ่งที่แก่แล้ว แล้วก็ในระหว่างที่เราเลี้ยงลูกเลี้ยงผลเนี่ย หมายถึงว่าเราได้กิ่งครบแล้วเนี่ยถึงสิบกิ่งแล้วนะครับ เราก็จะอัดอินทรีย์วัตถุนะครับอัดก็เยอะเลยนะ มีเศษไม้ใบหญ้าอัดลงไปแล้วเอาจุลินทรีย์ราดรดน้ำลงไปครับ ระยะเวลาประมาณสัก ก็คือแล้วแต่ต้นเขานะครับให้ต้นเขาต้นเขาแข็งแรงต้นเขาโตแล้วก็กิ่งเนี่ย เป็นสีน้ำตาลให้แก่เลยนะครับให้แก่แล้วเราก็จะเอาละทีนี้ พอเราตัดปุ๊บทีนี้เราจะได้มันเบอรี่ที่ลูกโตๆดำออสตุรกีเนี่ยเป็นมันเบอรี่ทานผลที่ลูกโตมากเลยนะครับถ้าเกิด สวนไหนหรือว่าสมาชิกท่านไหนสามารถที่จะดูแลได้ดีๆเนี่ยลูกจะเท่ากับ ไม้ขีดเลยนะครับไม้ขีดแบบที่เขาเรียกซิปโป้กระแทกข้างนะไม้ขีดสมัยก่อนนะครับ ประมาณนั้นเลยนะครับ เนี่ยครับ ซึ่งมันเบอรี่เนี่ย การปลูกก็ไม่ยากการดูแลรักษาก็ไม่ยากศัตรูพืชเนี่ยก็แทบจะไม่มี ก็จะ พอๆกับฝรั่งนะครับในเรื่องด้านการทนทานแล้วก็ในเรื่องการแบบว่า ปราศจากศัตรูพืชเนี่ย พอๆกับฝรั่งเลยซึ่งเป็นผลไม้ ที่น่าปลูกอีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งสามารถที่จะ สร้างรายได้ ให้กับเพื่อนๆสมาชิกที่มีพื้นที่แต่ยังไม่รู้ว่าจะใช้พืชตัวไหนปลูกเพื่อที่จะ สร้างรายได้ให้กับ ครอบครัวของเราเนี่ยนะครับโดยที่ไม่ต้องใช้สารเคมีนะครับสามารถทำเป็นไม้ปลอดสารเคมีล้านเปอร์เซ็นต์ได้เลยนะครับมันเบอรี่นะครับ เป็นไม้ที่แข็งแรงแล้วก็ไม่มีศัตรูพืชหรือมีก็น้อยมากยกเว้น มดคันไฟอย่างเดียวนะครับ นอกนั้นเนี่ยแทบไม่มีเลยนะครับ ครับเดี๋ยวจะให้ดูลักษณะการออกลูกออกผลของมัลเบอรี่นะครับต้นที่เราตัดแต่งเพื่อที่จะเลี้ยงเอากิ่งนะครับแต่ว่ากิ่งใหม่ที่เขาแตกมาเนี่ยเขาจะมีลูกออกมาพร้อมเลยนี่คือข้อดีของมัลเบอรี่ ทุกสายพันธุ์นะครับ อ่าซึ่งซึ่งมัลเบอรี่เนี่ยเราปลูกปั๊บปลูกปลูกปุ๊บเนี่ย เราจะได้ทานจะได้มีผลให้เราทานเลยจนตั้งแต่วันที่เราเริ่มปลูกนะครับ เนี่ยข้อดีของมัลเบอรี่นะครับ ใบแก่ๆแล้วก็จะเอาออก จะไม่ดึงนะครับจะใช้วิธีลิดเอาเพราะว่าดึงปุ๊บเดี๋ยวจะเกิดมีแผลฉีกขาดเนี่ยทำให้ไวรัสเข้าง่ายนะครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนด้วยนะครับ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆเห็นนะครับ คือเราตัดแต่งเราจะเลี้ยงจะเลี้ยงทรงพุ่มนะฮะ หมายถึงว่าเราตัดออกกิ่งหนึ่งเนี่ยเราจะได้มาเนี่ยเป็นสามกิ่งละ อันนี้ชุดนี้ก็ สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกคือเราจะเอาให้หมดเลยนะครับแล้วก็พอให้ทรงพุ่มขึ้นมาเนี่ยเราค่อยจะมาเลือกว่าจะเอากิ่งไหนไว้นะครับจะไว้ ไม่ต่ำกว่าสิบกิ่งนะครับ แต่ว่าในกรณีในกรณีที่เราตัดนี่แค่เราตัดแต่งกิ่งนะครับเรายังไม่ได้หวังผลนะครับแต่ว่าข้อดีของเขาเนี่ย ถ้าเขาแตกยอดใหม่ปุ๊บเนี่ยเขาจะออกดอกมาด้วยเลยออกลูกมาด้วยเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับมีทุกยอดเลยครับนี่ มีทุกยอดเลย มีทุกยอดเลย แล้วมัลเบอรี่เนี่ยจะผลจะไม่ร่วงนะครับ ถ้าเห็นผลเนี่ยคือเราได้ทานแน่ๆร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับมีให้เรากินร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เนี่ยฮะ ไม่มีร่วงนะครับนี่ นะครับนี่ข้อดีของมัลเบอรี่ดำออสตุรกีนะครับเป็นมัลเบอรี่ทานผล นะครับ หลังจากที่เรา ตัดกิ่งเนี่ยออกมาจากต้นแม่เขาแล้วนะครับ กระบวนการต่อไปก็คือ เราจะเข้าสู่กระบวนการบ่มนะครับเพราะว่า ต้นไม้ กิ่งตอนทุกประเภทนะครับ อันนี้ต้องเรียนสมาชิกอันนี้คือภาคการปฏิบัติจากทางของทางทางสวนของเรานะครับ บางสวนเขาก็ตัดมาแล้วครับเขาก็จะแกะ ใส่ถุงดำเพาะชำเลยนะครับ ถ้าอย่างนั้นน่ะโอกาสที่รอดเนี่ย จะมีน้อยมากนะครับนี่จากประสบการณ์ที่เราทำมานะครับเพราะฉะนั้นทางสวนของเราเนี่ย จึงมีวิธีจัดการจัดการที่แบบ แบบวิธีที่เราทำเนี่ย อัตราการสูญเสียเนี่ยจะน้อยมากนะครับคือร้อยต้นเนี่ย จะเสียไม่เกินสิบต้นนะครับ โดยเฉพาะพวกไม้ ไม้ที่หวงกิ่งทั้งหลายเนี่ยเป็นไม้หวงกิ่งนะครับคือ หวงกิ่งนี่หมายถึงว่าปักชำยากๆนะครับตอนก็ออกรากยากนะฮะเขาเรียกว่าไม้หวงกิ่ง อย่างเช่นพวกเฟื่องฟ้าพันนอกเนี่ยพวกม่วงประเสริฐสีแดงประเสริฐสี ม่วงสุจินดาอะไรพวกนี้สมัยก่อนเนี่ยนะครับที่เรา อ่าเขาเรียกไม้หวงกิ่ง เขาก็จะมีเทคนิคการขยายพันธุ์ของเขาอีกวิธีหนึ่งนะครับ ไม้พวกนั้นแล้วก็ไม้พวกเนี้ย เราจะต้องทำการ อ่าบ่มซะก่อนเพื่อให้เขาลืมต้นแม่แล้วก็ให้เขาเพื่อให้เขารู้ว่าจากนี้เป็นต้นไปนะเขาจะไม่ได้กินน้ำจาก ต้นแม่เขาแล้วเขาต้องกินน้ำจากรากเนี่ยรากนี้จะจะต้องทำการปรับตัวเพื่อที่จะเลี้ยง ยอดที่มีอยู่เรียกเลี้ยงผลที่มีอยู่ และผลนี้ก็ไม่ต้องเอาออกนะครับเพียงแต่ว่าเรา ตัดยอดเขาออกนะครับ นะ แล้วก็ น้ำเปล่าเราเนี่ยครับ หรือถ้าใดมีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับก็เทลงไปประมาณสักน้อยหนึ่งนะครับเพื่อที่จะให้สังเคราะห์แสงเนี่ย เข้าไปช่วยในการกระบวนการเสริมสร้างเรื่อง การหาอาหารเก่งขึ้นนะครับแช่ไว้นะฮะ นี่ฮะทำการ ตัดทุกยอดเลยนะครับห้ามให้มียอดนะครับเพราะว่ายอดเนี่ยเขาจะคลายน้ำนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับพอตัดปุ๊บเนี่ยเขาก็จะแตก ขึ้นมาตาม ข้อตาเนี่ยเราก็จะได้กิ่งเพิ่มนะครับ ตัดเลย นะฮะ เราก็จะได้ต้นที่เตี้ยพุ่มสวยนะครับ นะฮะ ตัดเลย ถ้าต้นเตี้ยๆอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยเป็นต้นที่จะสวยในอนาคตนี่เป็นต้นที่สวยมากนะครับ เขาจะแตกกิ่งขึ้นมาเนี่ยฮะแล้วก็จะได้ทรงพุ่มสวย เพราะฉะนั้นวิธีการตอนของเราเนี่ยจะไม่ตอนยาวๆเหมือนเหมือนที่สวนอื่นเขาทำกันนะครับเพราะว่าถ้าแบบนั้นน่ะ จัดการทรงพุ่มยากเสียเวลาครับ ตัดเลยครับ ถ้าเราไม่ตัดเนี่ยเขาจะตายนะครับ อันนี้ก็ ยังมีรสเปรี้ยวอยู่ครับเพราะว่ายังไม่สุก ตัดเลยครับตัดเลย เพื่อไม่ให้เกิดการคลายน้ำนะครับ ถ้าแก่ๆนี่ก็ตัดออก แล้วนี่คืออีก อีกหนึ่งอย่าง ที่ เพื่อนๆสมาชิกเกษตรกรเนี่ย จำเป็นต้องมีติดสวนเลยนะครับ ตรงนี้ขาดไม่ได้นะครับ เรียกว่า ปูนแดง ปูนเคี้ยวหมากเรานี่แหละครับ จะใช้มันจะใช้อ่าพวกป้องกันไวรัสที่จะเข้ามาทำลายกิ่งของเรานะครับถ้าเรา ถ้าเราไม่เอาปูนแดงทาเนี่ยนะครับอย่างอย่างอย่างตัวอย่างนะครับจะให้เห็น เห็นหรือเปล่าน้องนะฮะนี่คือถ้าเรานี่คือเราลืมทานะครับเราตัดแต่ง พอเราตัดแล้วปุ๊บเนี่ยเราไม่ได้เอาปูนแดงป้ายปูนแดงทานะครับแล้วไวรัสก็จะเข้า เขาก็จะเริ่มเน่าลงมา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  โชคดีที่เขาเขาหยุดได้ก่อนนะครับคือต้นไม้เนี่ยเขาจะมีสาร antioxidant เขาจะหยุดได้เอง แต่ถ้าต้นไม้เนี่ย แข็งแรงไม่พอไม่สามารถจะหยุดได้เองเนี่ยเขาก็จะลามลงมาตายตายเลยนะครับหลังจากที่เราบ่มแล้วเนี่ย อ้าวผมลืมบอก ลืมบอกขั้นตอนวิธีการบ่มนะครับคือวิธีการบ่มเนี่ยหลังจากที่เรา เอาตุ้มเนี่ยแช่น้ำยี่สิบนาทีแล้วนะครับ เราก็เอาขึ้นจากน้ำแล้วก็ใส่ถุงปุ๋ยนะฮะ แล้วก็ไปไว้ในที่ร่มนะฮะ ไว้อย่างนี้แหละครับไม่ต้องมัดปากไม่ต้องอะไรหรอกไว้อย่างนี้แหละเพื่อป้องกันไม่ให้การให้ลมโกรก ไม่ให้เขาคลายน้ำออกเร็วนะครับเพื่อให้เขาแบบว่าปรับสภาพ จากที่เขาออกมาจากต้นแม่เนี่ยปรับสภาพให้อยู่ในอุณหภูมิปกตินะฮะ สัก สองถึงสาม วันนะครับ หลังจาก สองถึงสาม วันผ่านไปแล้วเนี่ยเราก็จะเอามาขั้นตอนต่อไปก็คือวิธีการชำลงถุงนะฮะนะฮะ เขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับจะสดชื่น ยังอยู่ในสภาพปกตินะครับนี่ หลังจากสามวันแล้วนะฮะ นี่คือขั้นตอนการบ่ม ถ้าทำวิธีนี้เนี่ยโอกาสที่จะรอดตายเนี่ยสูงนะครับสูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ บางต้นก็อาจจะใบร่วงบ้างนะครับ แต่ว่าไม่ตายครับ ชุดนี้เราทำไว้ก่อน หน้านี้แล้วนะฮะ คงอีกประมาณไม่กี่วันก็คงจะลงปลูกได้แล้วนะครับเพราะเพราะว่าราก รากจะเริ่มโผล่ถุงแล้วนะครับถ้ารากโผล่ก้นถุงเนี่ยออกข้างเนี่ยปลูกได้เลยนะครับ นี่คือรอดตายแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ อุ้ยโทษครับ มีลูกติดกับต้นมาสองลูก นะฮะ อุดมไปด้วยสาร antioxidant หมายถึงว่า สารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยสุดยอดมากครับ อืมหวาน หวานมาก ครับทีนี้ขั้นตอนการชำก็ เราก็จะทำการแกะถุงออกแกะ ถุงออกนะครับ แกะตุ้มตอนออก เบาๆนะครับใจเย็นๆนะครับอย่าให้แตก ครับผมก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเนี่ย เป็นต้นเตี้ยที่ทรงพุ่มสวยมากนะฮะ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็คงจะฝากไว้แค่นี้นะครับก็คงหวังว่า จะเป็นสาระและก็ประโยชน์ให้กับเพื่อนๆสมาชิกที่กำลังอยากจะทำมัลเบอรี่อยู่นะครับ ผมก็จะค่อยๆทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จนะครับ ก็คงจะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ